กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวมาติดตามแนวทาง
ค่ะ
บ่าวเฒ่าสวัสดี
มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมา
พามารับชมครับ
ช่วง
ติดตามแนวทางของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะเป็นแนวทางอีหยังค่ะพระ
ก่อนโค้งสุดท้าย
ปู่
เนาะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
สูตรไม่เลิกรวย
โอ้เป็นสูตรไม่เลิกรวยเนาะค่ะเนาะ
รวยไม่เลิก
ค่ะรวยไม่เลิก
<laughs> สูตรไม่เลิกรวย
<laughs> ค่ะมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเนาะค่ะ
ถ้าบ่เลิกเฮาก็รวย
ค่ะปู่
ถ้าเฮารวยเฮาก็บ่เลิก
ครับกราบนมัสการครับผม
ค่ะ
มันก็รวยไม่เลิกไม่เลิกรวยเนาะสูตรนี้เนาะ
ค่ะปู่
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมดาเป็นแนวทาง วันที่16เดือน9
ค่ะ
2565เนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
ก่อนโค้งสุดท้ายสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
2565
สูตรนี้ก็คือจะสรุปเล่นมาปัว
ก็แล้วแต่คนชอบมีหลายสูตรของอาจารย์มีหลายสูตรแล้วแต่ชอบคือว่าอาจารย์เฮ็ดสูตรให้เบิ่ง
ครับมีหลายสูตร ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นธรรมดา
ครับ
9 2 9 3 3 2ข้างล่าง83เนาะ
ครับ
ค่ะ
83
อันนี้จะเป็นสูตรให้เลยนะปู
อาจจะเป็นสูตรให้ก็คือว่าไป
ครับ
พิจารณากันส่วนของอาจารย์เนี่ยเอ้า
ครับผม
ใครอยากรวยต้องให้ทานเนาะสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ค่ะ
มันก็มีเรื่องตำนานหรือว่าครั้งพุทธกาลเฮามาเว้าเนาะ
ครับปู ครับผม
เจ้าค่ะ
สิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าใครอยากรวย ก็ฟังตรงนี้ ถ้าใครอยากจนก็ฟังตรงนี้สมควรทำตามไหมในพุทธกาล
ครับ
ครั้งหนึ่ง มีพระอรหันต์องค์หนึ่งสมัยนั้น เพิ่นเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นธุดงค์ไปนำป่านำเขาแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศ ไป ตามวัดว่าโปรดญาติโยม ครั้งหนึ่งมีเจ้าอาวาสมีพระอยู่องค์หนึ่งอยู่ตามบ้านนอก ซึ่งก็เจริญพอสมควรเพิ่นอยู่องค์เดียว
ครับ
พระอรหันต์นี้ก็เลยไปถึงวัดนั้นปุ๊บก็ไปขอท่านพัก สัก2 วัน 3 วัน เจ้าอาวาสนี่ก็เลยอนุญาตให้พัก พออนุญาตให้พักล่ะ บิณฑบาตตอนเช้ามาก็ปกติแต่พอตกตอนบ่ายตอนเย็นมาก็มีโยม โยมนี้เป็นมหาเศรษฐีประจำหมู่บ้านได้มานิมนต์พระ มานิมนต์พระไปสวดมนต์เพิ่นก็ไปสวดยามมื้อแลง
ครับ
สวดยามมื้อแลง แล้วมีพระอยู่2 องค์เนาะซึ่งเจ้าอาวาสหรือพระประจำหมู่บ้านพระประจำวัดบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์ สิ่งที่ควรนะในคติธรรมข้อนี้เด้อญาติโยม ไม่สมควรทำเด็ดขาดเขาเรียกว่า บุคคลที่ขวางลาภคนอื่นจะมีแต่ความทุกข์ตลอดภพชาติในการเวียนว่ายตายเกิด และจะอดอดอยากอยากและจะไม่มีลาภเกิดขึ้นเลย และยิ่งทำกับพระอริยเจ้าด้วยนะก็ยิ่ง ส่งผลแรง พอถึงตอนเย็นก็ไปสวดมนต์กันมาทางเจ้าวาดก็วางแผนไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเขานิมนต์ต่อเช้าเช้าไม่ได้บิณฑบาต ก็เขาก็จะนิมนต์ให้ไปสวดมนต์เช้าเนาะน้ำมันเฮาเขาเรียกว่า
ครับ
ค่ะปู่
ไปสวดมนต์เช้าเจริญพุทธคุณธรรมคุณ กานิมนต์ทั้งสององค์บัดนี้เจ้าอาวาสองค์นี้เพิ่นเห็นว่า บ้านนี้เป็นบ้านเศรษฐี เลยคิดออกอุบายเจ้าลาภสักการะเพียงคนเดียว เพราะว่าเพิ่นจัดแต่งไว้ทั้งเงินทั้งทองเขามา หลากหลายเพราะว่าเป็นบ้านเศรษฐีก็มีพระแค่สององค์ คือมีเจ้าอาวาสกับพระอรหันต์ที่มาอาศัยเพียงแค่ 2-3 วันเนาะและที่นี่ก็เลยวางแผนคืนนั้น พรุ่งนี้เช้าย่ำรุ่ง จะแอบไปคนเดียวซึ่งเศรษฐีมหาเศรษฐีนั้นไม่รู้เรื่องเลยว่าเจ้าอาวาสวางแผนก็เตรียมจัดข้าวของไว้ สำรับไว้เต็มสำรับสำหรับมหาเศรษฐีเนาะที่นี่ พอตกย่ำรุ่งเช้า พระเจ้าอาวาสนี่ก็ย่ำรุ่งนี่คงจะเป็น6 โมงเช้าแหละเวลาพระบิณฑบาตเวลาอะไร ก็จะให้สัญญาณเพื่อเป็นที่ไปกิจนิมนต์เนาะเขาเรียกว่ารับกิจนิมนต์มหาเศรษฐีไว้ เพิ่นก็ไปตีละครั้งแต่
ครับ
มันน่าอัศจรรย์ใจ ใช้เล็บ ไปตีละครั้ง ใส่เล็บมือเฮานี่
ครับ
ค่ะ
เล็บมือเฮาไปดีดละครั้งแป้งแป้งแป้งสามเทีย
อืม
ซึ่งมีเจตนาไม่ให้พระอรหันต์นั้นรู้ซึ่งวางแผนเอาไว้แล้วว่าตัวเองจะเอาคนเดียวไม่อยากให้พระอรหันต์องค์นี้ไปด้วยซึ่งไม่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์เนาะ ซึ่งพระอรหันต์นี้เวลาท่านพักผ่อนเนาะท่านก็จะเข้าฌาน
ค่ะ
พอท่านออกจากฌานมาแล้วปุ๊บท่านก็ ไม่รู้ว่า พระเจ้าอาวาสองค์นี้นี่ ไปกิจนิมนต์ก่อนหน้านั้นแล้วท่านก็เลยเข้าฌานดูอีกครั้งหนึ่งอ๋อ ไม่เป็นไร พระอรหันต์นี้ก็เลยเราไม่มีเจตนาที่จะ ไปโทษติเตียนผู้ใดเพียงแต่ว่า มันได้เวลาแล้วก็ออกฌานออกมาแล้วก็ไม่เห็นพระอยู่วัดแล้วก็คิดว่าเขาไปกิจนิมนต์แล้วพระอรหันต์นี้ก็เลยเหาะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปบิณฑบาตได้ข้าวปั้นสองปั้นแล้วท่านก็เหาะขึ้นภูเขาไปนั่งฉันแล้วท่านก็ธุดงค์ต่อส่วนเจ้าอาวาสนี้ ไม่รู้ว่าพระอรหันต์นั้นไปแล้วตัวเองไปรับ
ครับ
กิจนิมนต์ไปกับเศรษฐีเศรษฐีถาม ก็ว่าพระองค์นั้นนอนยังไม่ตื่นหรือไม่ก็ไม่มา ซึ่งเป็นอุบายเป็นแผนของตัวเองนั่นแหละที่จะขวางลาภเขาแล้วก็ไม่ให้เขามาด้วยเพราะตัวเองจะต้องเอาคนเดียวเป็นของเศรษฐีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ผลปรากฏว่า
ปู่
ก็ดำเนินการฉันภัตตาหารรับลาภสักการะมาแล้ว ทีนี้ตอนจะกลับมหาเศรษฐีเป็นห่วงอีกทีนึงก็เลยได้ฝากข้าวปลาอาหารนั้นใส่ถุงใส่สัมภาระ ฝากเจ้าอาวาสนี้มาให้พระอรหันต์มาถวายพระอรหันต์องค์นี้อีกทีหนึ่งขั้นตอนนี้สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง ของที่เอามานั้นน่ะ เจ้าอาวาสกลัวพระอรหันต์จะได้รับและตัวเองก็ของส่วนตัวเองก็มีอยู่ ส่วนของพระอรหันต์นั้นก็เลยโยนทิ้งลงทุ่งนา เดินมาถึงกลางทุ่งนาก็ทิ้งซะ ไม่ให้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาลาภสักการะหรือเอาเงินทองข้าวปลาอาหารนี้ไปให้พระอรหันต์องค์นั้นแล้วพระอรหันต์องค์นั้นเกิดเปลี่ยนใจ จะอยู่วัดนี้ ลาภสักการะของเจ้าอาวาสนี้ก็จะหายไป นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ครับ
ส่วนกลับมาถึงวัดแล้ว ข้าวปลาอาหารของพระอรหันต์ก็ทิ้งไว้ข้างทางทิ้งไว้แล้วกลับมาถึงวัด ก็เลยมองไปดูที่กุฏิที่พระอรหันต์องค์นั้นได้พักอยู่เห็นเป็นเงียบๆก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูแล้วก็ไม่อยู่จริงๆก็ผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงครึ่งวัน พักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมา ชะลอยความคิดก็บังเกิดขึ้นมาว่าพระองค์ที่มาขอพักอยู่ด้วย น่าจะเป็นพระอรหันต์อย่างแน่แท้
ครับ
เกิดความเศร้าโศกเสียใจเพราะเรียบเรียงดูแล้วว่าท่านไม่ยินดีในอะไรเลย เพียงแต่ว่า ความโลภของเจ้าอาวาสเท่านั้น ก็เลยเกิดความเสียอกเสียใจเกิดความเสียอกเสียใจแล้วก็ได้เก็บไข้ได้ป่วยลงมาแล้วก็ตาย
ครับ
มรณภาพมรณภาพแล้วไปสู่มหาเวจีนรก
ค่ะ
หลังจากไปสู่มหาเวจีนรกนั้นแล้วไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นภูตเป็นผีเป็นเปรตชาติหนึ่งได้ไปเกิดเป็นยักษ์เกิดเป็นยักษ์500ชาติไม่เคยได้กินอะไรเลย
ครับ ครับ
ได้กินน้องโคคือน้องงัว
ครับ
ครั้งหนึ่งไม่พอยาไส้
ค่ะ
แค่น้องวัวก็เศษเสี้ยวของน้องวัวไม่อิ่ม
ครับ
หลังจากตายจากชาติเป็นยักษ์ก็ไปลงสู่นรกอเวจี
ครับ
ไปลงสู่นรกอเวจีครั้งหนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดขึ้นมามาเป็นมนุษย์ก็อดอดอยาก
ครับปู
ค่ะปู่
แต่บุญวาสนาก็ยัง อยากได้บวชเป็นพระ เวียนว่ายตายเกิดไปพอมาเกิดเป็นอีกชาติหนึ่งสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ที่สี่ ก็ได้มีโอกาสได้บวชแต่บวชบิณฑบาตที่ไหนก็ไม่ได้เลย7 วันได้ฉันครั้งเดียวไม่อิ่ม แต่อายุมากขึ้น มีครั้งหนึ่งพระสารีบุตรบิณฑบาตมาพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสาวกเนาะก็
ครับ
ค่ะปู่
ล่วงรู้ล่วงหน้าว่าพระองค์นี้คืนนี้จะมรณภาพแล้วแล้วก็จะไปสู่ตามภพตามภูมิของอเวจี ก็เลยไปบิณฑบาตได้ข้าวมาเต็มบาตรเอาไปให้ท่านฉันในอิ่ม ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้ข้าวมาไม่พอที่จะอิ่มก็เลยเห็นพระสารีบุตรมาให้ก็เลยฉันข้าวนั้นจนอิ่ม พอฉันข้าวนั้นอิ่มปุ๊บก็มรณภาพก็ลงสู่นรกอเวจีเนี่ย FC จำเอาไว้ว่า
ครับสรุปปู
ค่ะปู่
การขวางลาภคนอื่น
ครับ ครับ
ไม่สมควรอย่างยิ่งจะทำให้ทุกข์จะทำให้ยากจนและลงอบายมุขและลงอบายภูมิคือมหานรกเป็นที่ไป
สา
ค่ะสาธุค่ะปู่
ธุครับปูเอาครับท่านผู้ชมครับ
บ่สมควร
ค่ะปู่
ฟังธรรมปูไปน้ำนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปขวางลาภคนอื่นเด้อ
นี่ครับ
ค่ะปู่
ครับปูเอาครับมาชม
เอาใคร อยาก สร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสก็ร่วมกับอาจารย์ได้เนาะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะปู่
ก็ อันนี้ยังกฐินนี่อาจารย์ก็ออกโรงทานเนาะเป็น
ลงทานครับ
ต้มฉับชายไข่จักรพรรดิเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
ต้มฉับชายไข่จักรพรรดิ
มือไหนครับปู
ไข่ เมื่อวันที่ 21รวม21ทอด 22 อาจารย์ก็ออกโรงทาน
ครับ อ๋อครับ อ่า
ก็
21 ตุลาแม่นบ่ค่ะ
21 ตุลาใ
21ตุลา
ค่ะ
ครอยากร่วมบุญก็
ลงทาน
เดี๋ยวลงเลขบัญชีให้
ค่ะ
ครับปู
ค่ะปู่
ทำบุญไว้นะสะสมบุญกุศลเอาไว้
ครับผม
งานบุญงานกุศลหลังออกพรรษานี่ก็หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู่
ถ้าใครอยากร่วมบุญก็แล้วแต่ตามศรัทธาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตามที่อาจารย์
ปู่
อ่า
อ้าวเพราะฉะนั้นแล้วเราฟังธรรมะเมื่อกี้แล้ว อยากเป็นผู้ให้ลาภอยากเป็นผู้มีลาภอย่าไปขวางลาภคนอื่นเป็นเด็ดขาด
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
<laughs> ยังมีอีกมากมายเนาะอันนี้ก็เอาเรามาเข้าสู่
ครับผม
สูตรรวยไม่เลิกหรือว่า
ครับ
ค่ะปู่
ไม่เลิกรวยเนาะ ง่ายๆสูตรไม่เลิกรวย9บวก1เนี่ย เท่ากับ0แล้วก็นับไปอีกแต้มหนึ่ง1เนี่ย
ครับ
สูตรไม่เลิกรวย <laughs> แล้วก็2ตัวนี้หรือจะเอา3ตัวนี้ก็ได้มันเป็นสูตรบนเหมือนกัน อ่ะ เอา2ก็ได้2บวก3ก็จะได้
ห้า
5 6 7อ่ะทีนี้ เรามาหาเลขดับในสูตรของอาจารย์เท่านั้นนะกองสลากไม่มีเลขดับอันนี้คืออาจารย์จะหาเน้นๆให้ในสูตรของอาจารย์เท่านั้น3บวก3เป็น6ดับ6
ครับ ตัดหกครับ
3บวก3เป็น6ดับ6
ครับ
2บวก2เป็น4 4ไม่มี
ครับ
กำลังวัน259ไม่มี5ดับ
ครับ
เห็นไหม ก็จะเหลือ แขนแคน
เจ็ด
ได้แขนแขนเนาะปู
ค่ะ
เหลือแขนแคน
ครับผม
ค่ะ
แขนแคนยกมาก่อนเลยอ้าวเรายกมาตามสูตรเนาะเหลือ1 ตัวเหลือ2ตัวเหลือ3 ตัว
ครับ สามตัวครับ
ก็อันแรกเลยก็07ในสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
ค่ะ
07แล้วก็17เนาะ17ในสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
ที่แน่ๆเลยน่าจะเด่นที่7ก็ วอลอไปที่7แล้วกัน
ครับ
อันนี้คือบนนะพี่น้องอันนี้คือบน อันนี้คือสูตรบนรวยไม่เลิก บนไม่เลิกรวย
ครับ
บนไม่เลิกรวย กาเด้อแล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนอะไรยังไง
ครับ บนอย่างเดียวนะปูเนาะ
คือ อันนี้บนอย่างเดียวไม่เลิกรวย
ครับ
แล้วหลักร้อยอาจารย์ก็จะเด่นอยู่ที่9บวก2ได้1นี่คือหลักร้อย1ตัว
ครับ
9บวก2นี่1 12 2ไป24 4บวก4ได้8 1 กับ 8อ่ะหลักร้อยเราก็ได้
ครับ
1 กับ 8 2 ตัวอันนี้คือร้อย
สองตัว
จะได้นำมาจัดแบบ รวยไม่เลิก
ครับ
ร้อย มาจับใส่หรือเนาะ
ครับปู
ค่ะ
จับใส่เลย FC ต้องการอยู่แล้ว เราก็ไม่ว่ากันสูตรก็คือสูตรเนาะ
ครับ
ก็ธรรมดา ก็จะได้แขน107
ครับ
หนึ่งชุดเลย107ชุดที่2 117
ครับ
117ตามสูตรได้พี่น้อง
ครับผม
ตามสูตร ชุดต่อไป8 0 7ชุดต่อไป8 1 7
ครับ
8 1 7
ครับ เด่นทั้งสองคูเลยป่ะครับปู
2 คู่
0717
แต่อันนี้ถ้าจะเรียบเรียงตามเลขนะตามเลขของอาจารย์
ครับ
7น่าจะมาหลัก
ครับผม
10ก็คือ8 7 0
ครับ
8 7 1อันนี้ก็1
ครับ
7 1อันนี้ก็1 7 0
ครับผม
ก็จะเน้นมาที่ ชุดนี้ชุดเดียว
ค่ะ
ครับ
ตัวตรงก็คือ71
ครับ
ตัวที่เด่นที่สุด71เม็ดเดียว
ครับปู
อันนี้กลับไว้ก็ไม่เป็นไรเพราะ
ค่ะปู่
เอาใส่เบอร์โทรปูครับพื้นที่เป็นเบอร์โทรเอาเบอร์โทรนะปูเนาะ
ว่า เอาเบอร์โทร เอาเบอร์ธนาคารเดี๋ยวเบอร์โทรเบอร์
เปิดไปรถ
ค่ะ
ธนาคารเนาะกสิกรดี
ค่ะ
ครับผม
กว่าเผื่อใครอยากร่วม
ครับปู
ใครอยากร่วม สร้าง
ลงทานบ่ปู
โรงทานกับอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะปู่
ออกโรงทานได้บุญหลายกฐิน
ครับ
ค่ะ
กสิกรไทยเลขบัญชี0ขับชายไข่จักรพรรดิ
ต้มจับฉ่าย ครับ
ต้นเศรษฐีวาสนาบารมี
ค่ะปู่
ครับผม
<laughs> ได้ร่วมบุญด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
ครับ
กา
สาธุค่ะปู่
ออกโรงทาน
สาธุปู
พรุ่งนี้ก็ธรรมะสัญจรมาทั่วทุกจังหวัดพรุ่งนี้ก็ออกไอ้พรุ่งนี้ทานสุกี้
ลงทานเอาสุกี้
ค่ะโอ้ค่ะ
ครับอันนี้ลงทานนี่
ยากิ อัน นี้ก็กฐิน
เดือนกฐินบ่ปู
อันนี้กฐินวันที่
ครับกฐินวันที่21
ตุลาเนาะค่ะ
21 ตุลา
ตุลา
ค่ะ
22 ตุลา
ครับท่านผู้ชม
ส่วนพรุ่งนี้ก็ได้จัดเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะครับ ปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องชุดบนอย่างเดียวนี่ครับ สรุปแล้วครับ
ไม่เลิกรวย
ไม่เลิกรวยปูว่า <laughs> เอาเนี่ยครับชุดบนก็ยังติด7ที่เก่านะปูเนาะ
แมน
กับเด่นที่ 7ครับ
ก็สูตร คือสังเกตไหมแต่ละสูตรอาจารย์ไม่ซ้ำกันนะแต่ตัวเลขอาจจะซ้ำ
ครับ ครับผม
ค่ะปู่
ก็ได้อย่างนี้ก็อย่างว่า
ครับเอา0717ครับท่านผู้ชมครับหลักร้อย1กับ8เด้อครับพี่น้องนี่ครับปูจับไห่ 107 ครับ
อันนี้คือตามสูตรแต่อันนี้คือจับ10หน่วย
ครับผม
จับ10 หน่วยอยู่ตรงนี้
ค่ะปู่ ค่ะ
ครับ107 117 807 870 บ่ได้ปักหลักบ่ปู7นี่อาจจะมาหลัก10บ่ครับ
7 หลัก 10
อ๋อ7หลัก10ให้เน้นตัวนี้
7 หลัก 10
คือเป็น7071เนาะปูเนาะ
นี่ไง 7071 เนี่ย
7071นะครับสองคู่บนอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับ
071 แล้ว เราก็กันเอาไว้หน่อย
เน้นๆ3ตัว871ครับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วตามสูตรจะเด่นแค่เม็ดเดียว 871
ครับผม
871 เม็ดเดียวแต่1ก็หลักร้อยได้
ครับ
ก็จะได้ 171 ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ 171 170เนาะปูเนาะ ครับเอาครับแคปหน้าจอครับตามนี้ท่านผู้ชมครับ
ก็ประมาณนั้น
ครับเอาจะล่อง
ค่ะสรุปตามนี้เนาะค่ะตามที่ปูเพิ่น
เพราะว่า เด็ด
ได้ สรุปให้ฟังเนาะค่ะค่ะฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ
จริงๆแล้วลงย่าไม่ได้เปรียบได้เวลา
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
เพราะว่าโฆษณานี่มัน